แว่นตาหลุดข้างหนึ่งครับ ก็เหมือนชีวิตนะครับ ตัวคนเดียวนะครับ นะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ขัดจังหวะพอดีมีรถมานะครับ เราก็เลยหลบแล้วจะก็เลยหลบนะเราจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับ เราไปคนไหนคนเดียวก็ไปได้นะครับแว่นตาข้างหนึ่งก็สามารถใส่ได้ ตอนนี้เราอยู่จุดที่เลยจาก 1715 มานะครับ ต้องบอกว่า ถนนตรงนี้สวยมาก นะ ต้องมีภาพเราประกอบด้วยมันจะได้ดูดี อนาคตเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้จริง ๆ ด้วย นะครับ ก็นี่หมอกกำลังลงครับ ตอนนี้หมอกหนามากเลยครับ ดูดิขาวจั๊วะเลย หมอกตาเต็มที่ ด้านนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะครับ โอ้ว้าว หมอกลงหนามากเลย ตอนนี้ แว่นตาก็ตกอีก หลุดไปเลยแว่นตาขับรถกลางคืนของเรา ไม่เป็นไร ซื้อใหม่ก็ได้ ไม่เท่าไหร่ แต่ ให้ชมบรรยากาศ พร้อมกับตัวเรา เพราะว่าเราต้องมีภาพประกอบด้วย ไม่งั้นจะหาว่าไม่ใช่เราตัวจริง จะหาว่าเราไม่ได้มาจริงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ชีวิตคนเรามาคนเดียว เที่ยวเดี่ยวเที่ยวได้ อย่างรายการพายสมายเที่ยวเดี่ยวเที่ยวได้ไง เห็นไหมนะ ว้าว หมอกลงหนามากครับตอนนี้ ก็ อย่างที่บอกเลยครับชีวิตคนเราก็รู้จักเที่ยวบ้างนะครับ ก็ คือทำงานได้เงินมา แล้วก็เก็บสัก 10% 15%เอาไว้เที่ยวเล่นกินบ้างนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เก็บ ไว้ใช้ในยามจำเป็นประมาณนั้น แล้วก็ใช้นงใช้หนี้บ้างอย่างนี้ครับ โอ้ เมืองน่านบ้านเราสวยตลอดกาล